นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้ว จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้ามีความสุข ความเจริญ และเกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน ในอนาคตกาลโน้นเทอญ พุทธังชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ไฟในร่างกายของข้าพเจ้า ขอถวายแด่พระพุทธเจ้า เข้าถึงพระนิพพาน ศัตรู มาร กรรมเวร อย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศล จงมาบังเกิดในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาล เป็นทานธารณะ ทำความสำเร็จ กิจการที่ตั้งใจ มหัศจรรย์ เหนือมนุษย์ทั้งปวง ธัมมังชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ลมที่ข้าพเจ้าหายใจเข้าออก ทรงไว้ซึ่ง ข้าพเจ้า ขอถวายแด่พระธรรมเจ้า เข้าถึงพระนิพพาน ทุกข์วิตกเศร้าหมอง อย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศล จงมาบังเกิดในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาล เป็นทานธารณะ ทำการงานสำเร็จ มหัศจรรย์ เหนือมนุษย์ทั้งปวง สังฆังชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ อนาคตปัจจุบันของข้าพเจ้า ขอถวายแด่พระสังฆเจ้า พระอริยสังฆเจ้า เข้าถึงพระนิพพาน บาปทั้งหลาย กรรมทั้งหลาย เวรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย อย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศล จงมาบังเกิดในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ตั้งแต่วันนี้ ให้เจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สินมหาศาล เป็นทานธารณะ ตั้งใจทำอันใด ให้สมปรารถนา มหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง อุกาสะ อุกาสะ ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มีจริงถึงสิบหกชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดจนกระทั่งภูเขาเหล่ากา ภูมิสถาน วัดวาอาราม ที่อยู่ของข้าพเจ้า ล้วนคนดีวิเศษมาประจำปกปักรักษาโพยภัยอันตราย ใดๆ ภายในภายนอกขอบขันธสดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ปรารถนางาน เงิน เกียรติยศ ชื่อเสียง อันหนึ่งอันใดที่ข้าพเจ้าต้องการสิ่งสิ่งนั้น อย่าขัดข้องในใจ ให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการตั้งแต่วันนี้ สุโขโหมิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวา สเพยขาปรายันติ พรัมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะ มานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ คำอธิษฐาน เบิกบุญ เบิกทรัพย์ เบิกบารมี